คู่อัครสาวิกา พระเขมาเถรี ในอดีตกาล ครั้งพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ พระเขมาเถรี บังเกิดเป็นทาสี ในกรุงหังสาวดี วันหนึ่ง นางได้พบพระสุชาตะเถระ อัครสาวก ของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น กำลังเที่ยวบิณฑบาต จึงถวายทานด้วยขนมต้มสามก้อน แล้วตั้งความปรารถนาว่า ขอดิฉันพึงมีปัญญามาก เหมือนท่าน ในพุทธุปบาทการอนาคตด้วยเถิด นางเป็นผู้ไม่ประมาทในกุศลกรรมตลอดชีวิต ท่องเที่ยวอยู่ระหว่างเทวดาและมนุษย์แสนกัป ครั้งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ นางถือปฏิสนธิในพระราชนิเวศของพระเจ้ากิกิ เป็นพระธิดาอยู่ระหว่างพระพี่น้องนางเจ็ดพระองค์ ทรงประพฤติกุมารีพรหมจรรย์อยู่ในพระราชนิเวศสองหมื่นปี ร่วมกับพระพี่น้องนางเหล่านั้น สร้างมณฑปที่ประทับถวายพระทศพล พระนางเวียนว่ายอยู่ในระหว่างเทวดาและมนุษย์พุทธันดรหนึ่ง ในพุทธุปบาทการนี้ ถือปฏิสนธิในราชสกุล กรุงสาคระ แคว้นมัททะ พระประยุรญาตเฉลิมพระนามของพระนางว่าเขมา พระนางมีพระชวีวัน เรื่อมเรื่อดั่งน้ำทอง ครั้นเจริญพระชันษาก็เสด็จไปอยู่ในพระราชนิเวศ เป็นพระเทวีของพระเจ้าพิมพิสาร ราชาแห่งแคว้นมคธ เมื่อพระตถาคตประทับอยู่ ณ พระเวฬุวันมหาวิหาร กรุงราชคฤห์ พระนางทรงสดับว่า พระองค์ทรงแสดงโทษในรูป เพราะพระนางเป็นผู้มัวเมาในรูปโฉม จึงไม่กล้าไปเฝ้าพระทศพล ด้วยเกรงว่าพระบรมศาสดาจะทรงแสดงโทษในรูปโฉมของพระนาง พระราชาพิมพิสารมีพระดำริว่า เราเป็นอัครอุปถากของพระบรมศาสดา แต่พระเทวีของอริยสาวกเช่นเรา ยังไม่เคยไปเฝ้าพระทศพล ข้อนี้เราไม่ชอบใจเลย จึงทรงเล่าให้เหล่ากวีประพันธ์ความงดงามของพระเวฬุวันราชอุทยาน รับสั่งว่า พวกท่านจงพรรณนาความให้พระนางได้ยิน พระนางสดับคำพรรณนาความงดงามของพระราชอุทยานแล้ว มีพระประสงค์จะเสด็จจึงกราบทูลขออนุญาต พระราชาทรงอนุญาต แต่มีข้อแม้ว่า หากไปแล้วไม่เฝ้าพระบรมศาสดาก็อย่าได้กลับมา พระนางมิได้รับคำ พระราชาตรัสสั่งเหล่าบุรุษ ที่ตามเสด็จ ว่าหากพระเทวีไม่ยอมเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา พวกท่านจงใช้ราชอำนาจแสดงแก่พระนาง พระนางเขมาเสด็จชมพระราชอุทยานถึงกึ่งวันก็ยังมิได้ไปเฝ้าพระทศพล ครั้นในตอนบ่ายได้เวลาที่จะเสด็จกลับ เหล่าราชบุรุษจึงนำพระนางไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ายังเวรุวันวิหาร ทั้งที่พระนางไม่พอพระทัยเลย พระพุทธองค์ทอดพระเนตรเห็นพระนางกำลังเสด็จมา จึงเนรมิตเทพอักษรนางหนึ่งยืนถวายงานพัดอยู่ พระนางเขมาเทวีเห็นสตรีนั้นแล้วดำริว่า สตรีนี้ช่างงดงามดังเทพอักษร เราแม้ชื่อว่างามก็ยังไม่ควรคู่เลยแม้แต่น้อย เพราะเหตุไรเราจึงเป็นผู้มัวเมาในความงามของตน พระนางได้ถือเอานิมิตนั้น ยืนทอดพระเนตรพิจารณาสตรีนั้นอยู่ ด้วยกำลังอธิษฐานของพระตถาคต ทันใดสตรีนั้นก็ล่วงปฐมวัยตั้งอยู่ในมัชฌิมวัย แล้วก็ล่วงมัชฌิมวัยตั้งอยู่ในปัจฉิมวัย สตรีนั้นกลายเป็นผู้มีหนังเหี่ยวย่นผมงอก ฟันหัก แล้วล้มกิ้งลงพร้อมกับพัดที่ถืออยู่ เหมือนหนึ่งกระทำการะแล้ว พระนางเขมาเทวีทอดพระเนตรเห็นดังนั้น ด้วยความที่พระนางเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยปุพพเหตุคือทรงบำเพ็ญบารมีไว้ จึงเกิดความดำริว่า สรีระงดงามปานนี้ ยังถึงความวิบัติเช่นนี้ได้ แม้สรีระของเราก็จะมีคติอย่างนี้เช่นกัน พระบรมศาสดาทราบความดำริของพระนาง จึงตรัสพระคาถาว่า ชนเหล่าใดถูกราคะย้อมแล้วย่อมตกไปตามกระแส เหมือนแมงมุมตกไปตามใยข่ายที่ตนทำไว้ ชนเหล่าใด ตัดกระแสราคะได้แล้วไม่เยื่อใย ย่อมละจากกามสุขแล้วออกบวช ครั้นจบพระคาถา พระนางก็บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา ทั้งที่กำลังยืนอยู่ ธรรมดาว่าผู้อยู่ครองเรือน เมื่อบรรลุพระอรหันต์จักต้องนิพพาน หรือมิฉะนั้นก็บวชเสียในวันนั้น พระนางทราบว่าอายุสังขารของพระนางยังเป็นไปได้ จึงดำริว่าเราจะให้พระราชาอนุญาตการบวช แล้วเสด็จกลับพระราชนิเวศ ครั้นไปถึงก็มิได้ถวายบังคมพระราชาอย่างเคย ประทับยืนนิ่งอยู่ พระราชาทรงทราบอาการว่าพระนางคงจักบรรลุอริยธรรมแล้ว จึงตรัสถามว่าเสด็จไปเฝ้าพระบรมศาสดาแล้วหรือ พระนางทูลว่า พระมหาราชเจ้า พระทศพลทรงยังให้หม่อมฉันเห็นแจ้งแล้วด้วยดี ขอพระองค์โปรดอนุญาตการบรรพชาให้แก่หม่อมฉันเถิด พระราชาทรงอนุญาต แล้วนำพระนางไปยังสำนักภิกษุณี ทรงผนวดณสำนักภิกษุณีนั้น ความที่พระเขมาเถรีมีปัญญามาก จึงได้บรรลุพระอรหันต์ทั้งที่อยู่ในเพศคฤหัสถ์ ต่อมาภายหลัง ขณะที่พระบรมศาสดาประทับณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงสถาปนาพระนางเขมาเถรีไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นเลิศกว่าภิกษุณีสาวิกาผู้มีปัญญามาก พระอุบลวรรณาเถรี ในสมัยของพระปทุมุตตระพระพุทธเจ้า พระอุบลวรรณาเถรี ถือกำเนิดในครอบครัวชาวกรุงหังสาวดี เมื่อเจริญวัยไปฟังธรรมของพระบรมศาสดา พร้อมกับชนเหล่าอื่น เห็นพระบรมศาสดาทรงสถาปนาภิกษุณีรูปหนึ่งไว้ ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นเลิศกว่าพวกภิกษุณีสาวิกาผู้มีฤทธิ์ ด้วยปรารถนาตำแหน่งนั้น นางจึงถวายมหาทานแก่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเจ็ดวัน หมั่นประกอบกุศลกรรมจนตลอดชีวิต เวียนว่ายอยู่ระหว่างเทวดาและมนุษย์เป็นเวลานาน สมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า นางถือปฏิสนธิเป็นพระธิดาของพระราชานามว่ากิกิ ในกรุงพาราณสี มีใจฝักใฝ่ในพระศาสนา สร้างเสนาสนะเป็นที่พำนักของภิกษุสงฆ์ ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ถึงสองหมื่นปี บังเกิดในเทวโลก จุติจากเทวโลกลงมาบังเกิดเป็นบุตรีของชาวนา เช้าวันหนึ่ง นางออกไปยังกระท่อมกลางนา ระหว่างทางเห็นดอกบัวบานอยู่ในสระข้างทาง จึงลงไปเก็บดอกบัวพร้อมด้วยใบบัว แวะเด็ดรวงข้าวสาลีใกล้คันนา มาคั่วเป็นข้าวตอกนับได้ห้าร้อยดอก แล้วห่อด้วยใบบัว ขณะนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ออกจากนิโรธสมาบัติ กำลังออกภิกขาจาร มายืนอยู่ไม่ไกลจากกระท่อม นางแลเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า จึงถือเอาดอกบัว พร้อมทั้งห่อข้าวตอกลงจากกระท่อม ใส่ห่อข้าวตอกลงในบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้า วางดอกบัวบนฝาบาตร แล้วตั้งความปรารถนาว่า ด้วยพลานิสงส์ของข้าวตอกเหล่านี้ ขอดิฉันจงมีบุตรเท่าจำนวนข้าวตอก และด้วยผลแห่งการถวายดอกบัว ขอดอกบัวจงผุดขึ้นทุกย่างก้าวของดิฉัน ในทุกแห่งที่ดิฉันไปบังเกิดด้วยเถิด พระปัจเจกพุทธเจ้าอนุโมทนาแล้วก็กลับไป พระปัจเจกพุทธเจ้าไปสู่เขาคันธมาศทางเวหาส ทั้งที่นางเห็นอยู่ วางดอกบัวนั้นไว้สำหรับเช็ดเท้า ใกล้บันไดที่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเหยียบ ณเงื้อมเขานันทมูรกะ ด้วยผลทานนั้น นางถือปฏิสนธิในเทวโลก จุติจากเทวโลกแล้วลงมาบังเกิดในดอกบัวที่สระแห่งหนึ่งบริเวณเชิงเขา ใกล้อาสมของดาบสองค์หนึ่ง ซึ่งบำเพ็ญพรตอยู่ ดาบสไปที่สระแต่เช้าตรู่เพื่อล้างหน้า เห็นดอกบัวกำลังบานสะพรั่ง มีดอกเดียวที่ใหญ่กว่าดอกอื่น แต่ยังตูมอยู่ ดาบสสงสัยจึงลงไปในสระ พอดาบสเอื้อมไปจับ บัวดอกนั้นก็บาน ดาบสเห็นทาริกานอนอยู่ภายในดอกบัวนั้น บังเกิดความสิเนหาประหนึ่งเป็นธิดาของตน จึงนำไปยังบรรณศาลาพร้อมทั้งดอกบัว ด้วยบุญญานุภาพของทาริกา น้ำนมก็ไหลออกมาจากนิ้วหัวแม่มือ เมื่อดอกปทุมนั้นเหี่ยว ดาบสก็นำดอกบัวดอกอื่นมาแทน ให้ทาริกาอาศัยหลับนอน นับแต่ทาริกานั้นเติบโตวิ่งเล่นไปมาได้ ดอกปทุมก็ผุดมารองรับทุกย่างก้าว ผิวพรรณแห่งสรีระของนางก็งามเหมือนกีบดอกบัว เมื่อดาบสออกไปแสวงหาพราผล ก็ถูกทิ้งไว้ที่บรรณศาลาลำพัง ครั้นนางเจริญวัย พรานป่ามาพบนาง จึงกลับไปทูลความแก่พระราชา ยังกรุงพาราณสี พระราชาสดับคำของพรานป่า แล้วรีบเสด็จไปยังที่นั้น ทรงอภิวาทปฏิสันถานดาบสแล้ว ทรงถวายบริขารสำนักนักบวช แล้วตรัสสู่ขอนางจากดาบส เมื่อได้รับอนุญาตจึงวางนางไว้บนกองกหาปณะ ทรงทำการอภิเษกแต่งตั้งให้เป็นพระเทวีต่อหน้าดาบส แล้วทรงอำลาดาบส เสด็จนำพระเทวีเข้าสู่พระนคร จำเดิมแต่นั้นมา พระราชาก็ไม่ทรงเหลียวแลสนมอื่นเลย นางสนมเหล่านั้นบังเกิดความริษยา กราบทูลพระราชาว่า พระเทวีคงมิใช่มนุษย์ธรรมดา เวลาเดินจึงมีดอกบัวผุดขึ้นมา รองรับทุกย่างก้าว คงเป็นยักษินีเป็นแน่แท้ พระราชามิได้สนพระทัยต่อคำกราบทูลแต่ประการใด ขณะนั้นทางหัวเมืองชายแดนก่อการกำเริบ พระราชาต้องเสด็จไปปราบปราม พระนางปทุมวดีกำลังทรงพระครรภ์แก่ ต้องอยู่เพียงลำพัง เหล่านางสนมได้โอกาสจึงติดสินบนหญิงผู้รับใช้ของพระนาง สั่งว่าหลังจากพระนางคลอดแล้ว เจ้าจงนำทารกของพระนางมาให้ตน แล้วให้นำท่อนไม้ทาเลือดวางไว้แทน ด้วยความโลภหญิงรับใช้นั้นรับคำแต่โดยดี ในเวลาต่อมา พระนางปทุมวดีก็ให้กำเนิดกุมารห้าร้อยองค์ ในจำนวนนี้ พระมหาปทุมกุมารองค์เดียวเท่านั้น ที่ถือกำเนิดจากครรภ์ของพระนาง อีก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ถือกำเนิดจากสังเสทชะ ในวงเล็บในที่ชื้นแฉะ หญิงรับใช้เห็นพระนางยังมิได้สติ จึงนำเอาทารกเหล่านั้น มามอบให้เหล่านางสนม แล้วเอาท่อนไม้ทาเลือดวางไว้แทน ครั้นพระนางรู้สึกพระองค์ แล้วถามหญิงรับใช้ ทอดพระเนตรเห็นทารกที่ออกจากพระครรภ์เป็นท่อนไม้เปื้อนเลือด ก็เสียพระทัย ตรัสว่าเจ้าจงผ่าท่อนไม้นั้น แล้วนำไปทิ้งเสีย หญิงรับใช้ฟังพระราชสวนี ก็ทำเป็นหวังดี ผ่าท่อนไม้แล้วใส่เตาไฟ เหล่านางสนมก็รับเอาทารกคนละองค์ ใส่ลงในกล่องไม้ เตรียมไปโยนทิ้งในแม่น้ำคงคา ขณะนั้น บังเอิญพระราชาเสด็จกลับจากชายแดน นางสนมเหล่านั้นรีบออกไปต้อนรับ เพื่อทูลเรื่องพระเทวีประสูติเป็นท่อนไม้ พระราชาทรงพิโรธ ขับพระนางออกจากพระราชนิเวศ พอพระนางเสด็จพ้นพระราชนิเวศเท่านั้น ดอกบัวที่เคยผุดขึ้นรองรับก็อันตรธานไป พระชวีก็เศร้าหมอง หญิงชราผู้หนึ่ง พบพระนางในระหว่างทาง จึงชวนให้พระนางไปพักอาศัยในเรือนของตน เหล่านางสนมห้าร้อยคน ซึ่งริษยาพระนาง ได้ทูลเชิญให้พระราชาทรงเล่นกีฬาทางน้ำ เป็นพลีกรรมแก่เทวดาประจำแม่คงคา แล้วนำกล่องที่มีทารกทิ้งลงในแม่น้ำ กล่องเหล่านั้นลอยมาติดอยู่ในข่ายที่ขึงไว้ใต้กระแสน้ำ ท้าวสักกะเทวราชมีรับสั่งให้เนรมิตอักษรไว้ที่ข้างกล่องว่า พระกุมารเหล่านี้เป็นโอรสของพระราชาและพระนางปทุมวดี เหล่านางสนมที่ริษยาพระนางเป็นผู้สั่งให้นำมาโยนทิ้งน้ำ ขอพระราชาโปรดทราบเหตุนี้ พระราชาทรงให้เปิดกล่องสำรวจดู ทอดพระเนตรเห็นพระกุมารเหล่านั้นบรรทมอยู่ในกล่อง มีน้ำนมบังเกิดขึ้นที่นิ้วแม่มือของกุมารเหล่านั้นด้วยบุญญาฤทธิ์ ทรงทราบเหตุแล้วรับสั่งให้อุ้มกุมารทั้งหมดขึ้นมา แล้วเสด็จกลับพระราชวัง ทรงให้วางถุงทรัพย์หนึ่งพันกหาปณะไว้บนคอช้าง โปรดให้ตีกลองเป่าประกาศหาพระนางปทุมวดี ได้พบพระนางแล้วที่เรือนของหญิงชรา พระราชาทรงส่งสุวรรณศรีวิกา ในวงเล็บวอทองไปรับ ขณะที่พระนางเสด็จดำเนินเข้าสู่พระราชนิเวศ ดอกบัวก็ผุดขึ้นมารองรับทุกย่างก้าวของพระนาง เมื่อเสด็จถึงที่ประทับของพระนาง ทรงประทานเครื่องราชอันมีค่ายิ่ง เป็นเครื่องตอบแทนคุณแก่หญิงชรานั้น จากนั้นได้ทูลขอให้พระราชาทรงอภัยโทษในการกระทำของเหล่านางสนม แล้วมอบกุมารทั้งห้าร้อยให้นางสนมเหล่านั้นเป็นผู้อภิบาล เมื่อพระกุมารเหล่านั้นมีพระชันษาได้สิบหก ชวนกันไปลงสงสนานที่สระบัวภายในบริเวณพระราชอุทยาน ทรงเห็นดอกบัวบางดอกกำลังเริ่มบาน บางดอกบานเต็มที่แล้ว บางดอกกีบกำลังหล่นจากขั้ว พิจารณาว่าดอกบัวนี้แม้ไม่มีจิตใจ ก็ยังประสบกับความเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ สรีระของพวกเราทั้งหลายก็คงเป็นเช่นเดียวกัน พระกุมารทรงยึดวิตกนั้นเป็นอารมณ์ บังเกิดปัจเจกพุทธญาณ พากันประทับนั่งขัดสมาธิบนกีบดอกบัว แม้เหล่าราชบริพารทูลเชิญให้กลับ พระกุมารเหล่านั้นก็นิ่งเสีย พระราชาทรงทราบจึงรับสั่งให้อารักขาพระกุมารตลอดคืน เช้าวันรุ่งขึ้น เหล่าราชบริพารเข้าไปทูลเชิญอีกว่า ขอเทวะทั้งหลายจงเสด็จกลับเถิด กุมารทุกพระองค์ตรัสว่า พวกเราไม่ใช่เทวะ แต่เป็นปัจเจกพุทธะ ราชบริพารทูลว่า พระองค์ไม่ใช่ปัจเจกพุทธะ ธรรมดาพระปัจเจกพุทธะต้องมีพระเกศายาวเพียงสององคุลี มีบริขารแปดสิพระเจ้าข้า พระกุมารเหล่านั้น จึงยกพระหัตถ์ขึ้น ลูบเศียรของตน ทันใดนั้น เพศคฤหัสถ์ก็อันตรธานไป กลายเป็นผู้นุ่งห่มผ้ากาสาวะ พร้อมบริขารครบถ้วน เหาะไปสู่เขาคันธมาศด้วยฤทธิ์ในขณะนั้นเอง ขุททกนิกายอปาทานเล่มแปดภาคหนึ่ง หน้า สองร้อยเจ็ดสิบสอง กล่าวว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่เกิดขึ้นในกาลที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายบังเกิด จึงเข้าใจว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งห้าร้อยองค์ที่เป็นโอรสของพระนางปทุมวดี คงบังเกิดขึ้นระหว่างที่พุทธศาสนาสมัยของพระกัสสปะพุทธเจ้าอันตรธานไปแล้ว และพระสมณโคดมพุทธเจ้ายังมิได้อุบัติขึ้น พระนางปทุมวดีทรงเสียพระทัยที่ต้องพลัดพรากจากโอรสอันเป็นที่รัก เสด็จทิวงคตด้วยพระโรคนั้น ไปบังเกิดในหมู่บ้านของชาวนาแห่งหนึ่ง เมื่อเจริญวัยมีเหย้าเรือนแล้ว วันหนึ่ง นางนำข้าวยาคูไปให้สามี เห็นพระปัจเจกพุทธะแปดองค์ กำลังเหาะไปเพื่อภิกขาจาร จึงกล่าวกับสามีว่าช่วยนิมนต์พระปัจเจกพุทธะมารับภัตตาหารที่ดิฉันจะถวายด้วยเถิด สามีตอบว่านั่นไม่ใช่พระปัจเจกพุทธเจ้า พวกนกต่างหาก จึงได้บินเที่ยวไปเช่นนั้น พระปัจเจกพุทธะทั้งแปดองค์ ลงมายืนไม่ไกลจากคนทั้งสอง ซึ่งกำลังพูดจากันอยู่ นางได้ถวายข้าวยาคู ส่วนที่เป็นของสำหรับตนในวันนั้น แล้วนิมนต์ว่า พรุ่งนี้ขอท่านทั้งหมดโปรดมารับภัตตาหารยังเรือนของดิฉันด้วย พระปัจเจกพุทธะเหล่านั้นกล่าวว่า ดีละอุบาสิกา เธอเตรียมอาสนะและภัตตาหารไว้แปดที่เท่านั้นก็พอ แม้จะเห็นพระปัจเจกพุทธะเพิ่มจำนวนขึ้นก็อย่าได้วิตก แล้วกลับไปสู่ภูเขาคันธมาศ นัดหมายแก่เหล่าพระปัจเจกพุทธะนอกนั้นว่า ท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ในวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านพร้อมใจกันไปอนุเคราะห์โยมผู้เคยเป็นมารดาของพวกเราด้วยเถิด วันรุ่งขึ้น นางปูอาสนะไว้แปดที่ จัดเครื่องสักการะสำหรับพระปัจเจกพุทธะแปดองค์ เมื่อได้เวลาภิกขาจาร พระปัจเจกพุทธะทั้งห้าร้อยองค์ มาถึงยังเรือนของนางพร้อมกัน แม้ว่านางจะเห็นพระปัจเจกพุทธะจำนวนมากเช่นนั้น ก็มิได้หวั่นไหว นิมนต์ให้นั่งบนอาสนะที่ปูเตรียมไว้ เมื่อพระปัจเจกพุทธะนั่งลงครบแปดองค์แล้ว องค์ที่เก้าก็เนรมิตอาสนะเพิ่มขึ้นอีกแปดที่ เช่นนี้เรื่อยไป จนครบทุกองค์ เรือนก็ขยายตามจำนวนอาสนะที่เพิ่มขึ้นตามลำดับ เมื่อพระปัจเจกพุทธะทุกองค์นั่งลงแล้ว นางก็ถวายภัตตาหารที่จัดเตรียมไว้สำหรับปัจเจกพุทธะแปดองค์ ภัตตาหารก็เพิ่มขึ้นจนครบทุกองค์ โดยนัยเดียวกันกับอาสนะ แล้วนางก็นำดอกบัวขาบแปดดอก วางไว้ตรงหน้าของพระปัจเจกพุทธะแปดองค์ที่นิมนต์มา ตั้งความปรารถนาว่าขอให้ผิวกายของดิฉัน จงเป็นเช่นเดียวกับผิวภายในของดอกบัวขาบนี้ทุกชาติที่เกิด พระปัจเจกพุทธะทั้งหลาย เสร็จภัตกิจ อนุโมทนาแล้ว ก็ไปสู่เขาคันธมาศ นางจุติจากภพนั้น แล้วไปบังเกิดในเทวโลก ในพุทธุปบาทกาลนี้ นางถือปฏิสนธิในครอบครัวของคหบดี ชาวกรุงสาวัตถี ความที่นางมีผิวพรรณประหนึ่งดอกบัว บิดามารดาจึงขนานนามของนางว่าอุบลวรรณา เมื่อเจริญวัย พระราชาทุกแว่นแคว้น ต่างก็ส่งทูตไปสู่ขอนาง ผู้เป็นบิดาคิดว่าเราไม่อาจตัดสินใจยกนางให้แก่พระราชาองค์หนึ่งองค์ใดได้ คิดหาอุบายจะหลีกเลี่ยง จึงเรียกธิดามาถามว่าเจ้าบวชได้ไหม เพราะเหตุที่ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของนาง เมื่อได้ยินคำว่าบวช นางจึงตอบรับคำของบิดาทันที บิดามารดาได้รับคำยืนยันเช่นนั้น จึงกระทำสักการะ แล้วนำนางไปยังสำนักภิกษุณีเพื่อขอบวช หลังจากได้บวชในสงฆ์สองฝ่าย ในวงเล็บ คือภิกษุและภิกษุณีแล้ว นางกระทำความเพียรในวัดปฏิบัติ เมื่อถึงวาระในโรงอุโบสถ ภิกษุณีตามประทีปกวาดโรงอุโบสถ ถือเอานิมิตแห่งเปลวประทีป พิจารณาเตโชกสิณเป็นอารมณ์ ยังฌานให้เกิด ทำฌานนั้นให้เป็นบาท เจริญวิปัสสนา ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหันต์ พร้อมด้วยอภิญญา เป็นผู้ชำนาญในการแสดงฤทธิ์ต่างๆ ในวันที่พระบรมศาสดาทรงแสดงยมกะปาฏิหาริย์ที่กรุงสาวัตถี พระอุบลวรรณาเถรีเข้าไปทูลขอพุทธานุญาต แสดงปาฏิหาริย์แทนพระองค์ แต่พระองค์ทรงห้ามไว้ ต่อมาขณะที่พระบรมศาสดาประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร พระองค์ทรงสถาปนาพระอุบลวรรณาเถรีไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นเลิศกว่าภิกษุณีสาวิกาผู้มีฤทธิ์ทั้งปวง